พูดนะครับ
ครับผมก็กลับสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนนะครับวันนี้ผมณรงค์เดช บุราณกุลสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนนะครับแล้วก็ท่านสสชัชวาลแพทยาไทยนะครับจากพรรคไทยสร้างไทยได้รับมอบหมายจากท่านสันตินัยนุ่มหนูนะครับประธานกรรมาธิการเกษตรและสหกรณ์เพื่อมารับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องชาวนานะครับจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่สภาได้มีการพิจารณายติด่วนด้วยวาจานะครับเรื่องปัญหาราคาข้าวที่ตกต่ำในวันเดียวกันคณะกรรมาธิการเกษตรและสหกรณ์เองก็ได้มีการรับฟังข้อร้องเรียนจากพี่น้องชาวนานะครับโดยในวันนั้นเนี่ยเราก็ได้เชิญหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับที่มีตำแหน่งในคณะกรรมการนโยบายข้าวหรือนบข.นะครับเข้ามาฟังการพิจารณาเพื่อรับมาตรการต่างๆที่ทางพี่น้องชาวนาเนี่ยเสนอกลับไปพิจารณาที่คณะ อนุกรรมการด้านการตลาดของนบข.นะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทราบว่ามติที่ทางอนุกรรมการดังกล่าวเนี่ยได้ออกมาเนี่ยทางพี่น้องชาวนาเมื่อทราบแล้วก็รู้สึกว่าไม่สามารถช่วยเหลือพี่น้องชาวนาได้นะครับจึงทำให้วันนี้พี่น้องชาวนาเนี่ยต้องกลับมาที่สภาแห่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อ ยื่นเรื่องร้องเรียนนะครับต่อคณะกรรมาธิการคณะอื่นนะครับเนื่องจากในวันนี้เนี่ยในช่วงเช้าก็จะมีการพิจารณาของอนุกรรมการด้านการผลิตนะครับซึ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานและในช่วงบ่ายเนี่ยก็จะมีการประชุมรบข.ชุดใหญ่นะครับ ซึ่งถ้าหาก มาตรการต่างๆที่พี่น้องชาวนาเรียกร้องมาเนี่ยครับไม่ถูกนำเสนอในที่ประชุมนบข.ในวันนี้นะครับในวันอังคารหน้าที่จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีมาตรการต่างๆที่ออกมาเนี่ยก็ เท่าที่ฟังพี่น้องชาวนาดูก็คือก็จะไม่สามารถตอบโจทย์หรือแก้ปัญหา ราคาข้าวที่กำลังตกต่ำในขณะนี้ให้พี่น้องชาวนาได้เลยนะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยท่านรัฐมนตรีพิชัยได้ให้สัมภาษณ์ว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ได้มีแนวทางในการสนับสนุนการทำข้าวนาปรังนะครับเมื่อผมเนี่ยไปตรวจสอบข้อมูลกลับพบว่ามีการประชุมคณะกรรมการนโยบายน้ำแห่งชาตินะครับซึ่งมีท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงดีนะครับเป็นประธาน ได้มีมตินะครับให้กรมชลประทานและกรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยไปแจ้งข่าว กับพี่น้องชาวนานะครับว่ามีน้ำเพียงพอสำหรับการทำนาปังแล้วก็ให้มีการทำนาปังเพิ่มครับดังนั้นสิ่งที่ท่านรัฐมนตรีพิชัยบอกว่ารัฐบาลไม่ได้สนับสนุนให้พี่น้อง ชาวนาเนี่ยทำนาปรังเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่ถูกต้องผลจากการส่งเสริม ของรัฐบาลดังกล่าวนะครับทำให้พื้นที่ทำนาปังเนี่ยเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมาประมาณ 650,000 ไร่นะครับผลผลิตข้าวนาปังในฤดูการผลิตนี้จะเพิ่มขึ้นอีกประมาณ 500,000 ตันนะครับดังนั้นผมคิดว่ามีความจำเป็นที่รัฐบาลเนี่ยซึ่งออกมาตรการสนับสนุนให้ชาวนาเนี่ยทำนาปังในฤดูการผลิตนี้จำเป็นต้องออกมาตรการที่กลับมาช่วยชาวนาในการ ทำให้ราคาผลผลิตในฤดูกาลนี้นะครับกลับมาดีขึ้นนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะให้ท่านสสชัชวาลนะครับไปพูด อะไรเกี่ยวกับ ปัญหาที่เกิดขึ้นครับ
ครับกับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านนะครับ ก็อย่างที่ท่าน ณรงค์เดชได้นำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนไปถึงกระบวนการที่สภาผู้แทนราษฎรได้ดำเนินการตั้งแต่เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว นะครับจนถึงตอนนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่กรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์จะดำเนินการต่อจากการประชุมเมื่อสัปดาห์ก่อนนั่นก็คือการตั้ง อนุกรรมาธิการด้านการเกษตรเรื่องข้าวโดยเฉพาะ ซึ่งจะมีการ หาแนวทางในการแก้ไขปัญหาให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาในระยะยาว นะครับซึ่งจะเป็น กำหนดกรอบในเรื่องของปัญหาด้านการผลิตปัญหาด้านการตลาดแล้วก็ปัญหาที่รัฐบาลจะต้องดูแลช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่กรรมาธิการจะดำเนินการต่อไป ส่วนปัญหาใน ระยะสั้นนะครับใน เรื่องเร่งด่วนนั่นก็คือปัญหาเรื่องราคาที่พี่น้องเกษตรกร นาปังจะต้องเจอเพราะว่าในอีกไม่กี่วันข้างหน้านั่นก็คือเดือนมีนาคมเนี่ยจะเป็น ช่วงฤดูเก็บเกี่ยวของพี่น้องเกษตรกรนาปัง วันนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรนาปังก็พยายามติดตามด้วยตัวเองมาโดยตลอดนะครับ ผมคิดว่า สภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ก็จะพยายามสะท้อนปัญหาแล้วก็ใช้กลไกของสภาในการช่วยเหลือพี่น้องอย่างเต็มที่แล้วก็อยากจะฝากไปถึงทางรัฐบาลนะครับ เรื่องห่วงเวลาในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรท่านรู้ครับว่าทุกๆปีนาปี พี่น้องชาวนาทำตอนไหนเก็บเกี่ยวตอนไหนขายตอนไหน นาปังท่านก็รู้ครับว่าพี่น้องชาวนาเริ่ม ไถตอนไหนหว่านตอนไหนเกี่ยวตอนไหน ท่านจะบอกว่าท่านไม่รู้ไม่ได้ เพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันมีไทม์ไลน์ของมันก็อยากจะฝากไปถึงรัฐบาลแล้วก็หน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับให้ชัดเจนในการดูแลแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาด้วยแล้วก็วันนี้มีตัวแทนของพี่น้องชาวนาจากพื้นที่ นาปังภาคกลางนะครับ มีตัวแทนที่จะ ชี้แจงพี่น้องสื่อมวลชนเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญสักนิดหนึ่งนะครับ
ครับผมก็นั่นก็คือเสียงของพี่น้องชาวนานะครับที่รอคอยนะครับมาตรการต่างๆของรัฐบาลที่จะมาช่วยเหลือด้วยความหวังนะครับตอนนี้การเก็บเกี่ยวเนี่ยก็เริ่มไปได้สัก 20% ของพื้นที่การเก็บเกี่ยวทั้งหมดนะครับในเดือนมีนาที่จะถึงนี้ก็ผลผลิตอีก 70% ก็จะออกสู่ตลาดนะครับถ้ารัฐบาลไม่มีมาตรการอะไรเข้ามาช่วยเหลือชาวนาสถานการณ์อาจจะแย่กว่าปัจจุบันยังไงทางคณะกรรมาธิการเกษตรและสหกรณ์ก็จะติดตามปัญหานี้อย่างใกล้ชิดนะครับโดยพรุ่งนี้จะมีการประชุมในตอนเช้าแล้วเราก็จะ ติดตามอีกทีว่ามาตรการต่างๆที่จะออกมาจากนบค.ในช่วงบ่ายของวันนี้จะเป็นยังไงขอบคุณครับ